โอ้ยนึกว่ากระเทยเพ่งโดนข่มขืนนี่รู้ตัวไหมคะว่าเธอไม่มีวิกและไม่รอดอ่ะแล้วก็มันนามันโนกจะถอดเนาะกับผมฮอนอ่ะผมไม่เคยใส่อย่างแบบนี้ผมถือบังคับมากผมฮอนผมถูกบังคับทำไมไม่พูดขาล่ะใช้คำว่าฉันใช้คำว่าคักขาสิคะ โอ้ยตายตายตายมาพูดแบบนี้ก็โดนหักคะแนนตายหรอกนะคันเนี่ยผมว่าถนัดเอาครับฉันเข้าใจคนอย่างเราเราเนี่ยนะก็ไม่ถนัดเว้าทางนั้นแหละฉันก็ไม่ถนัดเว้าฉันยังไม่เคยเว้าเลยนะมับางทีมันติดลุงติดเล็บอะแต่เธอนี่ก็เคยเว้ามาบบางใช่มิละเคยครับโลเลดโหนใครสอนเธอว่าวะฉันไม่รู้จักเลยอะเว้าเพ่เดียวครับเว้าพู่เดียว ฉันนึกว่าพ่อจะสอนว่าวนะเนี่ยวา่าใ้สอนครับอ๋รอเธอว่าวเป็นแต่กี่ขวบอะปอนึงครับว้าวว่าวเป็นแต่ปอนนึงไมมันมันน้อยนึงเนะโมเมนต์ดังสันครับฮะ<า>การว้าเนี่คือใส่ปากครับว้าววาใส่ปากเธอฉันไม่เคยเจอใครขนาดนี้เลยนะเ <laughs> หรอบ,อรบอรันโมเมนต์ครับว่าวภาษาอีสานนี่คือการพูดครับ ออกกันพูดอ๋อออกคนอีสาน